สวัสดีค่ะพบกับช่องฟ้าใส Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะฟ้าใสจะมาทำคลิป ASMR กันอีกแล้วค่ะ นะคะ วันนี้นะคะฟ้าใสก็จะมาทำ ASMR ขนมเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะก็จะบอกเลยนะคะว่าขนมอันนี้นะคะ มีวันนี้นะคะมีแค่สาม สามอย่างเท่านั้นนะคะ อ่ะอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็น เยลลี่โค ลากินได้นะคะเยลลี่ขวดโคลากินได้นะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะเพราะปกติมันจะเป็นซองแล้วก็มีหลายๆอันแต่ว่าเป็นอันเล็กใช่ไหมอันนี้หนูซื้อไซส์ใหญ่มาเลยนะคะ อันนี้ราคาสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อ
พ่อหนูเยี่ยวก่อนนะ
จุ๊บจุ๊บ cotton bubble gum มันคือหมากฝรั่งเคลือบสายไหมกลิ่นโคราชโคราชเนี่ยโคล่านะคะ
ปวดเยี่ยว แป๊บเดียว แปรงก่อน
ก็จะเป็นแบบนี้เลย หลายๆคนอาจจะเคยกินกันแล้วนะอันนี้มีสองรสนะคะ เออมีสีอันนี้นะคะ ก็จะเป็นรสโคล่านะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย เป็นขนมของ เอ่อ โบราณเลยนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เขาจะเขียนไว้ว่า ฟิล์มเคลือบลูกอมรับประทานได้ทำจากแป้งข้าวเหนียวนะคะ มันจะอยู่ตรง มุมนี้นะ อันนี้ซื้อมาราคาสิบบาทนะคะ โอ้ลืมบอกไปอันนี้นะคะ เราซื้อมาราคา สิบหกบาทนะแป๊บนึงนะคะ โทรศัพท์มา โยโย่
โลโย
โยโย่
บายโลบอย
ของร่วงเลยอะ แป๊บนึงเดี๋ยวโทรไป
เออแล้วเปิด เปิดกล้องหน่อย
ขอวางสายก่อนได้ไหม เดี๋ยวโทรไป
กี่โมงจะโทรไป
เอ่อ แป๊บเดียว
ก็ได้จะรอนะเร็วๆด้วยนะ โอเคไหม
โอเค
โอเค
เลื่อน
โอเคบ๊ายบายจบ
จบ
เดี๋ยวนะ
เพื่อนที่โรงเรียนปทุมอ่ะ
อืม ต่อค่ะ ต่อที่มาต่อ เรามาเริ่มจาก โคลา
นี่ของใครโทรศัพท์
ของปู่ เป็นสองชิ้นค่ะทุกคน เป็นสองชิ้นแบ่งกันมา คุ้มมากๆกับสิบบาทนะคะชิ้นละห้าบาทดู แต่ชิ้นใหญ่เลย เอาประกอบกันดีกว่าจะได้เป็นขวดนะคะ คิดว่ามันยาวว่ามันใหญ่มากนะอุ้ยได้แล้วตกพื้น ไม่เป็นไรกินได้ยังไม่ได้เลย กินเลยนะ
จะได้รีบ ซื้อหมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้อ่ะ
แปดสิบห้าบาท
หืม
แปดสิบห้าบาท
คนเดียวอ่ะ
ไม่ตอมซื้อด้วย สีสีใส
ตกใจนึกว่าซื้อคนเดียวแปดสิบห้าบาท
หรือว่าสีขาว มีรสชาติหวานหวานเปรี้ยวๆหอมๆต่อไปสีน้ำตาลนะคะ
นี่นี่วันนี้ไม่ได้มานอนบ้านเลยนะมันยาเครือทั้งวันเลย กลับไปครึ่งวันแล้วน่ะเพราะเรากลับจากวัดก็ครึ่งวันแล้ว
มีรสชาติออกขมนิดๆนะคะ อร่อยดี
ทำมาเสียงดังนี่เนี่ยมันตกใจมันร้องเลย
อร่อยไหมคะ โดนไม่เข้า หิวน้ำจังเลย อืม โอ้นี่ไงมีน้ำโคลาอยู่กินดีกว่า เปิดขวดก่อน อืม หืม อะไร
ทำอะไรคะ
ถ่ายคลิปค่ะ
ฮะ
ถ่ายคลิปค่ะ
ทำอะไรนะ
ถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
เอได้มา
ไปซื้อขนมที่ไหนมา
จัดจัด
แต่ใคร
ไปกับตอม
ไปซื้อของที่ซุปเปอร์โคตรตลกเลยอะ
ทำไม
เอาตะกร้าวางบนรถรถที่มันมีแบบวางตะกร้าได้ใช่ป่ะ
อืม
มันวางได้สองตะกร้าใช่ไหมรถเข็นอะ
อืม
ข้างบนตะกร้าหนึ่งข้างล่างตะกร้าหนึ่ง
อืม
แล้วพวกหนูก็เข็นมาจอดตรงแถวๆซุ้มตรงที่มันมีแบบแพ็คของอะ
อืม
เข็นมาจอดไว้
อืมไปไหนเลย
แล้ว กลับมาทีรถหาย เรื่องว่าเฮ้ยรถเข็นของเราหายไปไหนวะ มันมีคนมาเอารถเข็นไปแต่เอาตะกร้าวางไว้กับพื้น
เออ
ดูดิคนมันหืม
มักง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้แม่โมโหเลยอะ
เราก็
โวยวายเลยอะ
คนเราทำไมมักง่ายขนาดนั้น
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเตรียมพร้อมหน่วยกู้ชีพและสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะเป็นโรงพยาบาลใกล้เขตแดนไทยลาว
เออแม่งสันดานเสียที่หายเลย มันไม่ใช่ว่ารถเปล่าๆจอดอยู่
อืม
และบอกว่าเป็นการจากสถานการณ์ปะทุรุนแรง
เฉยๆตะกร้าคือมีของ ทั้งสองตะกร้าเลยนะ
ภายใต้การร้องขอจากหน่วยงานความมั่นคงของประเทศเท่านั้น
รถหาย แต่เอาตะกร้ามาวางไว้กับพื้นสองตะกร้าแบบเนี้ย
โอ้ปัญญานิ่มนะคนเรา
เราก็จัด จัดทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็ทีมป้องกันควบคุมโรคเนี่ย
มักง่ายจริงๆถ้าใส่ไว้ยังไปเอาของเขาเลย
เข้าไปในพื้นที่เลย
มันไม่ใช่ว่าเออเอาตะกร้าเปล่าวางบนรถเออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือการที่จะได้รับการอนุญาตจากจาก
คนเยอะป่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
กรมการปกครอง
ส่วนบ้านแม่สามแลบที่เคยคึกคักด้วยบรรยากาศของการค้าขายต่างปิดเงียบ
ให้กินข้าวกับอะไรดีแม่ไปดูก่อนมีอะไรกิน
และได้ยินเสียงปืนดังสนั่นอยู่เป็นระยะชาวบ้านยอมรับว่าหวาดกลัวและเกรงว่าเหตุการณ์จะบานปลายกระทบชาวบ้านตามแนว
มี มีต่อปลามีกระดูกหมูทอดเนื้อหมูเนื้อหมูทอดเงี้ย
อ๋อมีหมูทอด
เขตชายแดน
ใช่
หลังมีทหารพรานเข้ามาตรึงพื้นที่แม้แต่ชาวบ้านในชุมชนยังไม่สามารถเข้าไปยังจุดพักพิงได้
เราทอดหมูมา
เลยโทรมาอีกแล้วอ่ะ
ใครโทรมา
ฮัลโหลบอกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวโทรไป
มีใครเอาทิชชู่เปล่า
ทำไมยายอยู่เหรอ
พี่แม่
ชาวกะเหรี่ยงลี้ภัยแม่น้ำสารวิน
ผมแม่จ่ายตังค์แล้วห่อหนึ่งมายัง
เขาถ่ายคลิปลง YouTube
กลับมาร่วม แล้ว
ไม่รู้บอลออกมายัง
อยู่
แม้ว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่รู้
ขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจน
ค่อยเอาออก แพ็คละร้อย
ขอดูหน่อย
ของการจัดตั้งศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัย
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ในทางกลับกันปรากฏว่า
รับเราชนะ
เปิดกล้องสิ
สแกนให้
ได้เจรจาให้บาง
ต้องถามพวก
ถ้า
ส่วนเดิน
ไอ้บุ๋ม
ไม่เอาเดี๋ยววันนี้หนูจะพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปบ้านนู้นแล้ว
ทางกลับประเทศ สมาคมฟื้นฟูและพัฒนาลุ่มน้ำสารวิน
เดี๋ยวดูก่อนไม่แม่ไม่รู้ว่าขายแม่ก็เลยไม่ได้คุย
ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากผู้ลี้ภัย
กับพวกไอ้บุ๋ม
ในรถกระบะบรรทุกสิ่งของทั้งข้าวสารน้ำ
แม่พาขอใช้เปล่าหรือว่าเขามี
ไม่พระก็มีพระมา
ดื่ม
ไปทำไม
ให้ไง
เสื้อผ้า และเพื่อนำไปช่วยเหลือแต่ไม่
ห้าร้อย
ถ่ายเอ
ได้รับอนุญาตจากทหารพรานที่ประจำจุดตรวจ
เอส เอ็มอาร์
ไหนแกถ่ายอะไร
การผ่านพรมบ้านแม่สามแลบ
ถ่าย เอ เอส เอ็ม อาร์
อะไรนะ
ถ่าย เอ เอส เอ็ม อาร์
ไอ้ที่มาคืออะไร
เอ เอส เอ็มอาร์
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ย เอ เอส เอ็ม อาร์
ไหน
ผู้ประสานงาน
ขนม
ขอดูหน่อยขนมแก
เครือข่ายชุมชนลุ่มน้ำสารวินบอกว่า
ไหนกินให้ดูหน่อย
นี้ผู้ลี้ภัยต้องการอาหารและยาและพื้นที่ปลอดภัยชาวกะเหรี่ยงพร้อมเดินทางกลับประเทศเมื่อ
ไม่เอา
ชาวทูบแกชื่ออะไร
เหตุการณ์ลดลง จึงลี้ภัยสงกรานต์มาปลอดภัยชั่วคราว
ฟ้าใสแชลแนล
ถ้าเราไปห้ามสกัดกั้นแบบนี้เนี่ย มันมันก็จะ
เขียนไม่เป็นเว้ย
สร้างจะสร้าง
อ้าวเขียนไม่เป็นแล้วจะหาช่องยังไงล่ะ
เอ่อเขาเรียกภาพพจน์หรือว่าคือมันทำให้เกิด การตั้งคำถามเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายต่อก่อน
จนถึงตอนนี้แม้จะยังไม่มีตัวเลขนักเดินทางผู้ลี้ภัยข้ามฝั่ง
ค่อยถ่ายที่หลังก็ได้อันเนี้ย
ถ่ายไปแล้วเยอะเลยกินไปแล้วด้วย
แต่เบื้องต้นสถานการณ์ ให้อยู่ในพื้นที่ธรรมชาติริมแม่น้ำสารวินพร้อมกับเจรจา
เสร็จแล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยวปิดคลิปแป๊บ
ให้กลับไปด้วยความสมัครใจ จนถูกตั้งคำถามว่าเป็นไปตามการีกติกาสากลหรือไม่ทั้งทั้งที่ฝั่งเมียนมายังได้ยินเสียงปืนและเครื่องบินรบ
ความจริงยังไม่เสร็จนะทุกคน กิน เฮ้ยตักได้เรามากินอันไหนต่อดีอะ
ณัฐกรคำเพ็งถ่ายภาพรัชต้น
อันนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอันนั้นมันเป็นหมักมะนาวเนาะ
ประตูชัย ข่าวช่องวัน
นี่ก็เป็นลูกอมนะคะ เห็นไหมออก
จากสถานการณ์ริมแม่น้ำสารวินนะฮะขยับเข้ามาในเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครตามเรื่องราวของอาคารถล่มกันต่อคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสามารถกู้ร่างของผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ด้านในของอาคารได้ครบหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลศิริราชไปประวัดต่างๆที่ทางครอบครัวจัดงานศพ
โอ้ ย โทรมาอยู่ได้ วู้ว้า ว ว้าย เนย ขอโทษค่ะกล้องตก
ในทางคดีนครบาลบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องกับอาคารทั้งหมดมาสอบปากคำด้วย
โอ้ยเนยโทรมาหยุดได้ อะ เราจะปล่อยไว้นะคะเราจะไม่รับ ดูดิดูสายที่เนยโทรมาดิทุกคนดู ดูสายที่เนยโทรมา
คืนแฟนที่แย่งมา ยากคืนแฟนที่ซื้อมาทำได้
ดูดิ เออปิดอันนี้ไว้ดู
ถ้ากดซื้อผ่าน Central App
ดูสิ เยอะมาก
ที่สบาย
งั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า
Central App
นี่ค่ะทุกคน มันก็จะมีอันนี้ห่อไว้นะคะแล้วก็กินได้นะ
เจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์
หืมแข็งมากอ่ะ
ดีทั่วดีถึงดี
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรมะคำคืนสะอาดขาวสว่างสดใสหอมนาน หอมสดจ้ามั่นใจใหม่โอโมพลัสสูตรมะคำคืน
อันนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ มันแบบมันแข็งมากอะ
ร้อนด้วยกันทั้งคู่ โฮมโปรซุปเปอร์เอ็กโปรลดจากร้อนสองเมษายน
เหมาะสำหรับเอาไว้อม อย่าเคี้ยว ฟันหลุดแน่
จากกาแฟชั้นดีสองสายพันธุ์กักเก็บความหอมไว้เฉพาะในซอง
เก็บไว้ในนี้แล้วกัน กินอันต่อไปต่อ
กลมกล่อมหอมครบ เนสกาแฟเรนแลนด์
ค่ะต่อไป
กี่ปีแล้ว
อันนี้คือแบบว่าหนูชอบกินมาก
ไม่ต้องกังวลลองนี่
กินประจำอะเวลาไปเที่ยว
สารสกัดโสมและสารสกัดมะคำดีควายช่วยลดผม
ก็จะซื้อมา
ดูดำเงางาม
เคี้ยวนะคะ
ฟิวชั่นผมสวยเวลา ก็ทำอะไรเราไม่ได้
แต่ตอนนี้คือเราเก็บไม่ออกไง
ยังไงก็ไม่ไป เพราะฉันรู้ว่าไม่มีที่ไหนเย็นใจเท่าที่บ้าน
เนยโทรมาแล้วค่ะ
Heavy Duty มีแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เปิดได้ทั้งวันสุขภาพดีทั้งบ้าน
ว้าวผิวหน้าแต่หน้า ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอยใหม่พอเซรั่มผสานไฮยาลูรอนคอลลาเจน ห้าสิบ เท่า ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูกระชับ เราต้องแรกเลยนะ โห ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ใหม่พอไฮยาลูรอนคอลลาเจน
เราจะไม่หลับหลายอ่ะ
ช้อปปี้มีเดียมากมายและส่งปีนี้มี
มันติดฟันอ่ะทุกคน
วันนี้ถึง สี่ เมษายนนี้ช็อปเลยที่ Shopee ดื่มนม
ล้างสายแล้วกัน
ที่มีสฟิงโกไมอีลิน เพราะทุกก้าวที่ออกไปไม่ใช่แค่การเล่น แต่คือการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เสริมเขาด้วย เอส ยี่สิบหก
ปิดเครื่อง
นมยู เอ ช ดี สูตรเฉพาะที่นี่
เอานะ
บางทีก็อยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลย มีคนอร์ทุกก้อนสูตรใหม่ หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้นผสานกลิ่นเครื่องเทศสี่ชนิด
แล้ว
ให้แกงจืดหอมอร่อยกลมกล่อม
ไอ้ลูกอมอันเมื่อกี้มันติดฟันอ่ะ
ดีๆเริ่มที่มื้ออร่อย คนอร์สูตรใหม่
อือหือ
น้ำจากหยดคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อมีน้ำใช้อย่างยั่งยืน มีน้ำมีชีวิต การประปานครหลวง
อยากผมสวยต้องไปให้สุดแต่การจัดฟันทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสีย
บอกเลย อันนี้ใคร lover สายไหมใคร lover หมากฝรั่ง ต้องอันนี้
แพนทีนสูตรใหม่ผสานสูตรตวงวิตามินและ rice oil essence ของญี่ปุ่น
นี่นะคะ
ช่วยฟื้นบำรุง
อาหารของมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ทำผมดูแข็งแรง
เอ้ย
ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อจะกี่ปีเองก็ยัง
ข้างนอกมันจะปกคลุมไปด้วย
โลก้าพรุ่งนี้ทำงานวันพุธไม่ใส่ชุดทำงานเลยนะ
สายไหม
เดี๋ยวเอาเสื้อลายดอกมาให้ลี่เดี๋ยวให้ซักด้วยสองตัวเพราะไม่รู้ว่ามันต้องใส่ก็เลยใส่เสาร์อาทิตย์ไปแล้ว
ใหม่ยาดมลดแพ้สูตรถั่งเช่าสีทองต้องมี
แล้วก็
อันนี้ข้าวหัวเยโกแม่พี่แล้ว
ข้างในนะคะ
เออ
จะเป็นเนื้อหมากฝรั่ง
ยาดมลดแพ้ถั่งเช่าสีทอง
ของยอดหกร้อยรวมกันหกร้อยแปดบาท
สองใบหกร้อย
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวหนูกลับมาเก็บยาชาก่อน แล้วก็เดี๋ยวหนูเอาเสื้อมาให้ลี่ เสื้อลายดอก ไปข้างในเปล่า กินอะไรอ่ะ
รู้ไหมวิตามินซี
ชิมหน่อยได้ไหม
สว่างได้ในแสงแดด
กินหมดอันเลยได้ปะ
นี่ไม่ได้
นีเวียซัน ซี เอ็น อี วิตามินซีเข้มข้นให้ผิวดูใส
มันเป็นอะไรมันเป็นยังไงอ่ะ
มันสายไหมหมากฝรั่ง
อืม
ดับเบิลล็อกวิตามินพร้อมสู้แดดต้องนีเวียกันแดดซี
ติดฟัน
แอน อี
มันก็ขายทิ้งอะดิ
เดี๋ยวจะกัดให้ดูนะคะ ข้างในมันเป็นอย่างเอ๊ะ
ดื่มเรดี้บูแล้ว
แบบนี้นะ
เครื่องดื่มโรดี้บูมีแอลอาร์จินีนและ เวดี้บู
พี่ก็ไปไป
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
เดี๋ยวเราจะ
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
เป่าหมากฝรั่งให้ดูด้วย
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทย
กินให้หมดก่อน
ใช้วิธีปากสะอาด
ฝุ่นควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ผมติดมันค่ะ
โดฟสูตรใหม่ Detox Nourishment เนื้อแชมพูใสที่มี micellar และ Pink Salt Moisture ผสานพลัง Detox สิ่งสกปรกและความมันบำรุงให้ผมนุ่มและมันโดฟตัวท็อปแชมพูใส micellar
ซื้อมากิน ข้าวแม่ทำกับข้าวเองเลย
จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนานระหว่างบริษัทจางโจวเทียนจิงหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีนและเวชพลโอสถประเทศไทย
ไก่ที่ เป็นปีกน้อยๆเหรอ
ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจิงหวังในประเทศไทย
อันละบาท
ยาเพี้ยนจิงหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจิงหวังต้องที่เวชพลโอสถ
แม่ทำกับข้าวเองเหรอ
อยากทานข้าวข้างนอก แต่ทั้งร้อนทั้งเหนียวตัววาสลีนให้คุณสดชื่นได้เต็มที่ ใหม่เซรั่มกันแดดสูตรเย็น เอส พี เอฟ ห้าสิบผสาน Icy Menthol พร้อม Cooling Shield Technology ช่วยปกป้องให้ผิวดูกระจ่างใสสองเท่า เย็นสดชื่น เหมือนเพิ่งอาบน้ำ
ใหม่ฮาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาอร่อยได้ประโยชน์ รสต้มยำกุ้งน้ำข้น และเย็นตาโฟหม้อไฟ อร่อยแซ่บแบบคลุกคลิก ฮาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา
มิรินดาคิดซ่าให้โลกสนุก
ผู้หญิงคนนี้ต้องสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กแต่เธอไม่เคยยอมแพ้
ทุกวันนี้โอเคมันอาจจะยังไม่สบายแต่มันก็เต็มที่เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งทำมาคนเดียวตลอดแบบและทำได้
จะช่วยเธอเจอกับความรักที่ดีดูหนังไทยโสสองพันยี่สิบเอ็ด
คืนนี้สองทุ่มสิบห้านาทีบทเพลงสุนทราภรณ์ที่คุณคิดถึงกำลังจะถูกนำมาทำเป็นโจทย์เพลงในรอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้าย อีกสักครู่กับ The Golden Song
มาค่ะ
รองเท้าแกมโบ แกมโบ ตัวจริงเรื่องความสบาย
เดี๋ยวนะ
ข่าวเย็นช่องวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อยู่กับพี่คิงและผมแชมป์ตามความคืบหน้าการกู้ร่างของผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารสามชั้นเขตทวีวัฒนากันหน่อยคุณผู้ชมครับทำงานต่อเนื่องทั้งคืนที่ผ่านมาจนเมื่อช่วงเช้าครับ สามารถที่จะกู้ร่างของผู้ที่ติดอยู่ด้านในได้ครบหมดแล้วทั้งห้าร่างด้วยกัน เมื่อวานนี้สองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ช่วงเช้าอีกสามทางท่านผู้ว่ากทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็ลงพื้นที่ตลอดทั้งคืนเลย รายชื่อห้าผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมครับ ตามหน้าจอเลยนะฮะ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าสามารถที่จะนำร่างของคุณสมัญญานินพงศ์คุณอรรถพลท้วมทอง
สำหรับคลิปนี้นะคะเอ้ยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็คุณเปี่ยมพัชสันนะครับออกมาจากซากได้
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
หลังจากที่นำร่างออกมาได้ก็นำไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย